อืม
โอ้โหไส้
อื
<laughs>
มพี่แนทครับผมเบื่อหมูหยองน้ำสลัดแล้ว
อืม
ลองน้ำสลัดฝอยทองไหมครับ
อ่า
อ่า นี่นะฝอยทองน้ำสลัด
อืม โอ้
อ๋อฮะ
โหย
อือ
ซีดเลยอ่ะ
หวานหวานช่ำช่ำ
อือหือ
อืมโอ้
โอ้โหไส้โอ้ว้าว
อือหือคือตัวขนมปังเขาเล็กนะแต่ไส้ข้างในโคตรใหญ่ฮะ
อืม
อืม
โอ้โหไส้
อื
<laughs>
มแล้วมันดูเยิ้มๆมากเลยนะเนาะ
เออมันดูนุ่มมาก
อืมนุ่มจริง คือนุ่มแบบกินง่ายมากฮะ
โอ้โห
โอ้โหพี่เอ้ย หวานอร่อยมาก
อือหืออื
อืมจริงๆใครที่ชอบขนมปังหวานๆนะครับอยากให้ลองอ่ะ
ม โอ้โห
อืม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 
โอ้โห
ฮะโอ้ ยรู้แล้ว
สายหวานต้องจัดอ่ะ
อืม ของโคตรดี
อืม
อืม อืม อืม อืม
อืมนุ่มไม่นุ่มดูเอา อืม
อืม
เออ
อืม
นุ่มไหมนุ่มไหมอืม
อืมอืม อืม
อืม
อืมนุ่มมากน้ำสลัดให้โคตรเยอะเลยว่ะ อืม สองชิ้นทีเดียวอย่างนี้นะ
อ่าไป โอ้
อืม
โห
โอ้โหอร่อยมากพี่อยากเห็นไส้ในมันเลยว่ะ
ไส้ใน
แบบเต็มๆอ่ะ
อ่า
นี่รัก
ลองแหวกดู
ดูนี่นี่พี่แบกไงเห็นไหมอันเนี้ยเจอน้ำสลัดก่อนเลย
โอ้โหแล้วดูน้ำสลัดเขาให้มาด
เนี่ยเห็นไหม แล้วดูฝอยทองินี่เห็นไหมเนี่ยโอ้โห
มันไม่เล็กนะข้างในอ่ะ
ไม่เล็กอ่ะ
มันแน่นๆเลยนะ
ใหญ่มาก อืม อันนี้เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ของใหม่ไปลองดูนะฮะ
อื
อืม
อของดีด้วย เฮ้ย
อืม
<laughs>